วันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องของอบิรองกันนะครับ ว่าควรเลือกอะไรดี แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะครับ intro มา ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mister Alone วันนี้เราก็จะมาพูดกันเรื่องของอบิรองกันนะครับ ว่าควรเลือกอะไรดี แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพามาดูกันก่อนว่าอบิรองแต่ละอันนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ โดยอบิรองอันแรกนะครับ Damage Reduction นะครับ อันนี้จะเป็นการลด Damage ที่ได้รับลงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสามนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นอบิรองที่ลด skill ไม้ตายลงนะครับ โดยเมื่อเราอัพถึงเลเวลสองนะครับ มันก็จะลด skill ไม้ตายลงสอง turn นะครับ อันต่อมา Bind Resistance นะครับ ก็คือการต้านทานสถานะโซ่นะครับ ที่เลเวลสามเนี่ยนะครับ จะต้านทานสถานะโซ่อยู่ที่สาม turn นะครับ อันต่อมาอันที่สี่ อันนี้นะครับ จะเป็นการต้านทานสถานะใบ้กับตันนะครับ ที่เลเวลสามก็อยู่ที่สาม turn เช่นกันนะครับ อันต่อมา auto heal ครับ อันนี้จะเป็นการ heal นะครับ เมื่อเราจบ turn นะครับ โดยที่เลเวลห้านะครับ ก็จะ heal ทั้งหมด หนึ่งพัน นะครับ หลังจบ turn โดยเลเวลนะครับ เลเวลของอาบิรอนะครับ เราก็ต้องมีตัวละครที่มีอาบินี้นะครับ ทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ทุกอันเลยนะครับสำหรับอันนี้นะครับ อย่างอันนี้ก็ สาม ตัวนะครับ ตัวละห้าเลเวลนะครับ อันต่อมาอันนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มค่ากินเนื้อนะครับ ที่เลเวลห้าก็จะเพิ่มการกินเนื้อเป็น หนึ่งพัน นะครับ อันต่อมา slot rate boost นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มการออกสล็อตตรงสายนะครับ มากขึ้นนะครับ อันต่อมาอันนี้ครับที่เขียนว่า Poison Resistance นะครับ ก็คือการต้านทานสถานะพิษนะครับ และอันรองสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Map Damage Resistance นะครับ ต้านทาน Damage จาก Map นะครับ โดยที่เลเวลสองนะครับ จะต้านทาน Damage จาก Map ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอันสุดท้ายนะครับ Resilient นะครับ ก็คือเลือดเหลือหนึ่งนะครับ ที่เลเวลสามก็จะ เมื่อเราโดน damage นะครับ ก็จะมีโอกาสออก เลือดเหลือหนึ่งนะครับ ก็คือเราไม่ตายนะครับ ก็อาบีที่ผู้เล่นใหม่ควรเลือกนะครับ หรือผู้เล่นเก่าควรเลือกก็จะมี Damage Reduction นะครับ อันแรก Change Special นะครับลด skill ไม่ตาย อันที่สอง Bind Resistance นะครับ อันที่สามแล้วก็ Despair Resistance นะครับ อันที่สี่ และ Auto Heal นะครับ เป็นอันที่ห้านะครับ แต่เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนจาก Damage Reduction นะครับ เป็น Slot Rare Slot Rate Boost อันนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนแทนกันได้นะครับ เนี่ยครับ พวกนี้นะครับ ควรที่จะเอานะครับ อย่างมากนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เป็นอาบีที่ดีนะครับ ส่วน ส่วนไออาบีอันนี้ Poison Resistance นะครับ Map Resistance Resilience อันนี้ครับ ไม่ต้องไปเอามันครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ครับ ก็อย่างที่ผมแนะนำครับ อันนี้โซ่ใบกับตาลลด skill ไม่ตาย Auto Heal แล้วก็ Slot Rate Boost นะครับ เพิ่มการออกลูกแก้ว หรือจะเป็น Damage Reduction ตามที่ผมบอกนะครับ อันต่อมาจะเป็นการอัพนะครับอบิ รองนะครับ อัพได้แบบไหน อบิรองนะครับ ก็สามารถอัพได้จากนี่ครับ สมุดอันนี้นะครับ แล้วก็สมุดพวกนี้นะครับ สามารถใช้อัพอบิรองได้หมดเลยนะครับ สมุดอบิพวกนี้ก็สามารถ drop ได้จากดานต่างๆนะครับ ในเกม ก็สามารถออกได้หมดนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นส่วนของอบีหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอบีหลักเนี่ยนะครับ แต่ละตัวก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ หรืออาจจะมีเหมือนกันบ้างนะครับ แต่หลักๆก็มีไม่กี่อย่างครับ อย่างของตัว ลูฟี่แอนลอตัวนี้นะครับอาบีหลัก ที่เลเวลห้าของมันก็จะคือจะ heal นะครับ ตามค่า อาร์ ซี วี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเรากด Perfect นะครับ อันต่อมาก็จะเป็น อันนี้นะครับ เพิ่ม อาร์ ซี วี นะครับ คือก็คือต้านทานค่า อาร์ ซี วี บินนะครับ เจ็ด turn ก็คือศัตรูใส่ สมมุติศัตรูใส่ลดการกินเนื้อเรานะครับ อันนี้ก็จะแก้ได้ เจ็ด turn นะครับ อันต่อมา อันนี้นะครับที่เลเวลห้านะครับ เมื่อเรากด Perfect นะครับ ก็จะเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ครับ Slot Bin Resistance ก็คือต้านทานการปิดสล็อตเรานะครับ สิบ turn แต่ละตัวก็จะมีการป้องกัน turn ต่างกันนะครับ บางตัวก็จะเยอะกว่านี้นะครับสำหรับการลดปิดกั้นของลูกแก้วนะครับสล็อต การอัพอบิหลักนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ เพื่อนๆกดไปตรง power up นะครับ กดเลือกตัวครับ แล้วกดคำว่า potential นะครับ ability อันนี้นะครับที่เป็นรูปโล่เนี่ยครับ เพื่อนๆก็จะใช้อันนี้อัพนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู นี่นะครับ ไอ้พวกนี้นะครับ จะเป็นแท็บเล็ตในการอัพอบิหลักนะครับ ของแต่ละตัว ถ้าเพื่อนมีนะครับอย่าเพิ่งขายนะครับ เอาไปอัพอบิหลักให้เต็มก่อนนะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับอบิหลักก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในแต่ละตัวก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีอบิหลักทุกอันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ ability ต่างๆนะครับ ทั้งอบิรองและก็อบิหลักในเกมนะครับ ท่านเพื่อนมีข้อสงสัยนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ